Pak-China friendship.
See, a lot of people come. That one is Pak-China friendship.
Oh yes yes yes.
It's a festival here, you know.
เออเขามีนิทรรศการอะไรก็ไม่รู้ Pak-China friendship ซึ่งมันอยู่ข้างในตรงโน้นนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีนะคะ วันนี้นะทุกคนค่ะขวัญจะพาทุกคนไปดู งานจัดนิทรรศการเนาะที่ Pak-China Friendship นะคะขวัญไม่รู้ว่าข้างในเขาจัดอะไรนะคะ ซึ่งสามีพามาขวัญก็มานะคะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปค่ะไปดูข้างในกันนะคะว่าจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ ไปค่ะ ทุกคนขวัญจะบอกว่าสวนสาธารณะที่เป็นอันนั้นน่ะอยู่ข้างในนู้นนะคะ แล้วถนนเส้นนี้คือดูสิ คือจริงๆอ่ะมันไม่มีมาถึงตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแค่ถนนแบบธรรมดาน่ะเขายังไม่ทำดีนะคะ แต่ตอนนี้เขาทำดีแล้วนะทุกคนดูดิ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จดีนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม ปกติจะไม่มีถนนเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ จะมีแค่เส้นนี้นะคะ อันนี้เพิ่งทำมาใหม่นะคะ นี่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 ไปค่ะ งานอยู่ข้างในนู้นนะคะ ไปค่ะ เราไปกัน สามีรอแล้วนะคะ <laughs> แล้วทุกคนดูวงเวียนตรงนี้ คือคนก็มากันเยอะมากเลยนะ ดูดิ คือจอดรถเต็มเลยนะ จอดไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ซึ่งของเราก็จอดอยู่ตรงโน้นนะคะ ไปค่ะ รถคือมากันเยอะมากนะคะ ดู ไปนะคะว่าจะเจอคนไทยหรือเปล่า หรือจะเจอแต่คนจีน ไปค่ะ เนี่ยนะคะ งานอยู่ในหอตรงนู้นนะคะ ทุกคนเราไม่ต้องเสียค่าตั๋วหรือเปล่า เสียหรือเปล่าหรือว่าฟรีอ่ะต้นหาไปค่ะ เราไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรข้างในนะคะ นี่ไง have to have to buy ticket ต้องซื้อตั๋วเข้านะคะ อืม นะคะ Pak-China Friendship Center นะคะ เขาแสดงอะไรข้างในอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ห้าร้อยรูปีแล้วจะมีอะไรข้างใน ไปดูกันนะคะ สองคนก็หนึ่งพันรูปีนะคะ ไปค่ะ จะมีอะไรข้างในเนี่ยขวัญก็ไม่รู้เหมือนกันนะอืมทุกคนอืมอันนี้มันก็คือ Lucky Draw นะ คะ
Range Rover.
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะแจกอะไรนะคะ ในนี้นะคะ หยอดลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สวย น่ารักดี เข้ามาดูด้วย คนอันนี้น่ารักมาก ดูสิ It's open. This side also. This one knock, right?
Mm-hmm.
เป็นประตูสมัยเก่านะคะ แล้วเนี่ยก็สวยมากเลยอะ อยากไปไว้ในห้องนั่งเล่นมากนะคะ คนอันนี้ทำจากหนังนะ คือแบบน่ารักมากอะ ดูดิ น่ารักมากนะคะ สามพันรูปีเลย ดูสวยนะคะ สวยๆ เหมือนแบบเอาไว้จดไดอารี่อะไรเงี้ย แต่ว่าปกมันจะทำจากหนังนะคะ น่ารักมาก มีที่กั้นหนังสือด้วยนะคะ อันนี้เป็น handmade นะคะ นี่นะคะ สวยมาก น่ารักด้วยนะ อุ๊ยทุกคนดูนี่น่ารัก มันเหมือนปี่เลยนะ เนี่ย ใช่เลยอ่ะ เนี่ยเหมือนปี่เลย น่ารักมากอะ อันนี้นะคะ ตัวอย่างนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหม เหมือนปี่เลยอ่ะ คนดูตรงนี้อันนี้มันคือหินนะ หินแกะสลักอ่ะ สวยมากเลย Go there, go there, go see there. ดูดิ คนนี้เป็นทาสอ่ะ น่ารักมากเลยเนาะ แต่ถ้ามีบ้านอยู่กลางทุ่งนาก็ เออ น่าจะซื้อไว้อะ มันจะเข้ากับบรรยากาศมากนะคะ อุ้ยสวยอยู่ดิ
What is this?
เทร
Hmm?
เทร น่ารักมากเลยอ่ะ ดูเขาแกะสลักนะ เอาหินที่แบบเศษๆหินมาแกะสลักแล้วก็มาทำแบบนี้นะ คือสวยนะเนี่ย ดูสิ ทำน่ารักมากอันนี้ทำจากหินนะรู้สึก ถ้ามีบ้านแบบสวยๆเนาะเอาไปแต่งบ้านอ่ะ อืม โอ้กี่บาทเนี่ย สามพันเก้าร้อยรูปี โห มันก็ไม่ได้ทำง่ายนะแต่ถ้าทำไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำยากนะ อ๋ออันนี้สี่พันเจ็ดร้อยรูปีนะคะถ้ามีบ้านเนาะ แบบว่าอะไรก็เสร็จ เนี่ยเอาไปแต่งว่า สิ ดูที่สวยสวยสวย เอาไว้แต่งบ้านเนาะ ทุกคนไฟมันไม่สว่างอะตรงเนี้ยแต่ว่ามันเป็นกระเป๋าผ้า น่ารักมากเลยนะ มันดูดิ ออกแนวแนวแบบ ชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ย ชาวดอยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยนะ ต้องไปขึ้นเขา สะพายอย่างเงี้ยอุ้ยน่ารักอันเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย สามีทิ้งเฉยเลย อุ้ยน่า รักอะ อยากได้ น่ารักมาก มีหลายอันนะ ดูเต็มเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือหมอนข้างอะ คนปากีเรียกว่าตาเกียนะคะ นี่นี่ แบบนี้นะคะหมอนข้าง น่ารักสามีบอกว่าอันเล็กๆอย่างเงี้ยซื้อไปฝากไทเกอร์มาสั้นโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ซื้อไปฝากไทเกอร์ที่บ้านนะ <laughs> น่ารักมากนะคะ เออเป็นหมอน หมอนไอ้นี่นะ น่ารักนะคะ โอเค โอ้โหหนักมากเลยนะ ลูกปัดนะทุกคนคือแบบลูกปัดเต็มกระเป๋า ซื้อฝากแม่ย่าดีไหม อะไรเนี่ยไม่คิดว่าจะมี ทุกคนมันเหมือนไอเนี่ย
No, this one for sticky rice.
เหมือนขันโตกเลยอะ
For sticky rice.
ไม่มันเหมือนขันโตกสามีบอกไป ว่า ข้าวเหนียว no
For no for somtam.
this one like tray มันเหมือนขันโตกเลยอะแต่มัน ขาตั้งมันยังไงไม่รู้เนี่ย จริงนะดูสิไม่คิดว่าจะมีในงานนี้อะ มันก็เป็น Pak-China friendship center เนาะมันก็คงจะมีอะไรแบบเนี้ยไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย <laughs> ไปค่ะ มันเป็นงานแบบงานไม้งานสานนะทุกคนดูดิ เออว่าอยู่ตรงนี้เนาะ เต็มเลยนู่นนะ ใช้อันเนี้ยสานอะหวายอะ เป็นงานหวายนะคะ เต็มเลยเนาะ ทุกคนดูตะมุตะมิมากนะคะ อันเนี้ยสำหรับใส่เทียนนะสำหรับใส่เทียนหอมมาดูดิ น่ารักมากอะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็สวย ก็จะเป็นแบบตั้งโต๊ะน่ารักน่ารัก เห็นไหม เออตรงก็มีไอเดียดีๆเนาะเด็กสมัยใหม่ ทุกคนดูกระดิ่ง <laughs> น่ารักมากเลย นี่ น่ารักมาก อ๋อ yes thank you คนดูน่ารักมากเลยเหรอ เออ เขาก็คิดทำออกมาขายนะเว้ยดูดิดิ เนี่ยน่ารักมาก <laughs> ประดิษฐ์จากแก้วจากจากจากไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมาใส่กระดิ่งป้ายชื่อนะอยู่ติดท้ายรถอะเหมือนทะเบียนรถเลย เดี๋ยวก็จะเขียนชื่อนะคะไหนดูถ่ายรูปสิ น่ารักมากเลย คนแล้วก็จะอันนี้เป็นรูป paint หมดเลยนะ ใช้สี paint นะโอ้นี่เป็นถาดเหรอ เออถาดแบบนี้ก็มีราคาเว้ยสามพันรูปี สวยมาก เอาพอเราจะถ่าย วิดีโอหยุดซะงั้น
These are pan fried gyozas and a
ทุกคนส่วนข้างนอกก็จะเป็นโซนของอาหารนะคะ เออ เป็นอาหารต่างๆ มาจากถึงตรงมาจากตรงนู้นเลยนะคะ ก็ไล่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 มานะคะ นี่ ก็จะเป็นโซนของอาหารหมดเลยนะคะ ซึ่งก็แบบ มันก็เป็นอาหารของปากีอะเนาะ <laughs> ก็มีแบบผสมผสมกันไปนะคะ ดูทุกคน เขามีโต๊ะให้นั่งกินด้วยนะ ตรงโน้นนะคะ แล้วเราจะกินอะไรอะ กินอะไร <laughs> ตอนนี้เป็นร้านขายโกลเกเป fruit chaat นะคะ นี่นะคะ ทุกคนสวย <laughs> อันนี้คือ fruit chaat นะคะ chaat อืม anything your
samosa chaat भी है।
दही भल्ले चना चाट है, fruit chaat.
For you, what you want?
นี่โกลกเปนะ
हैं?
โกลกเป
गोलगप्पे?
อ่า
मीठे गोलगप्पे एक प्लेट। मीठे गोलगप्पे।
ทุกคนอันนี้คือร้านขายปานนะคะ มันก็คือหมากนั่นเอง หมากปากีนะคะ ทุกคนดู ดูดิ ดูคือแบบมีให้เลือกเยอะมากนะคะ อ้าวอยากได้อะไรเลือกเอานะคะนู่นนะลุงแกทำอยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วตรงนี้ ดูทุกคน อันนี้คือทำแล้วนะ แบบเราชอบมากอะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ โอ้ นี่ไง สวีทปานนะคะ อันนี้คือร้านขายมันหวานนะ ดูทุกคนเผากันอย่างนี้เลยอะ <laughs> โห สุดอะ ดูดิ เอามาอย่างนี้เลยนะ คนอันนี้คือโกลกระเปนะคะ ลองดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ อันนี้คือฟรุตชาร์เด้อ ทุกคนเรามาชิมกัน เอออย่าให้หยดเด้อ เออ นั่นแหละ เมื่อกี้นะ คือแบบตอนที่เขาไอเนี่ย คือตกใจมาก เขาใช้มือแบบหยิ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 บอะทุกคนดูดิ เนี่ยเขาใช้มือหยิบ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 เลยนะ หยิบใส่ คนเรามาดูกันนะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ หืม หืม ถามว่าอร่อยไหมเหรอ ก็ ก็ได้อยู่นะ และเงินห้าร้อยเรา <laughs> ค่าเข้าห้าร้อยนะคะ ไปก่อนเด้อนะคะ ก็มันเป็นงานจัดนิทรรศการเหมือนที่ขวัญเคยพาทุกคนไปดูปีที่แล้วนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีขายของนะคะ ขายพวกเสื้อผ้า ผ้าคลุมอะไรอย่างนี้นะคะ พวกจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะมีของกินอยู่โซนด้านนอกนะคะ แบบนั้นเลยนะคะ เหมือนกันกับที่ไปนิทรรศการต่างๆมา อืม ขวัญอยากให้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไร มีอาหารไทยแบบจริงจัง <laughs> เออ
B B twenty.
ไปค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็
Where's Creta?
จะกลับแล้วนะคะ ทุกคนดูดิ ตรงนี้คือวงเวียนนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะ ไปค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ย
Goodbye. See you at watch shop.
<laughs> บอกแล้ว สวนฝั่งโน้นนะคะเอ่อเรียกว่า Jasmine Garden นะ แล้วก็จะมี stadium เก่าอยู่ตรงโน้นนะคะอ่ามี stadium stadium เก่าอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ Jasmine Garden ก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะปากีมาเนอร์ซีนี่ ไปค่ะ กลับแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ทุกคน
With without ticket.
สามีบอกว่า เรามา watch cricket match กัน stadium อยู่ตรงนั้นนะ แต่มาตีกันตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ ว่าสามี <laughs> cricket match เดี๋ยวกันจะเดี๋ยวกันถ่ายให้ดูนะว่าอะไร โอ้ยเนาะก็ช่างคิดแท้ เนี่ยทุกคน
Where stadium?
นู่ over there stadium อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ cricket match อะ <laughs> คือแบบเด็กๆเขาตีกันตรงนี้ไม่ใช่เด็กๆเลย เนี่ยเด็กๆอยู่ฝั่งนี้นะคะ ผู้ใหญ่อยู่ฝั่งนี้คือแบบ
I'm going to play with him.
No เนี่ยสามีบอกอย่าเพิ่งไป ดูเขาแข่งคริกเก็ตก่อน นะคะ นี่เลย โอ้โห เมามันกันเหลือเกินนะคะฝุ่นตลบอบอวน